ครับ เห็นวิดีโอดินทิปไหมครับนะครับที่สมุยล่าสุดเนาะเห็นผมไหมครับ
เห็น
เห็นผมไหมฮะ เห็นเหรอผมกระโดดอยู่แค่นี้ ผมจะบอกว่าทริคคราวหน้าถ้าใครไปดินทิปกันให้เป็นเจ้าของกล้องนะครับเห็นน้องบอยไหม เป็นเจ้าของกล้องตลอดเลยนะฮะแล้วก็เห็นงานอาวิวเมื่อกี้ไหมเห็นคุณโอนิกกี้เนาะ
เออ
อยู่มุมหนึ่ง เห็นนิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันนะผมให้ทริคนิดนึงเดี๋ยวเดือนหน้านะครับ6-8เนี่ยที่ฮ่องกงผมก็จะไปที่งานโมเมนตัมมานะครับคราวนี้รู้ทริคแล้วไม่เป็นเจ้าของกล้องเพราะงานเนี้ยผมเอาแต่ไปถ่ายชาวบ้านเลยลืมวิ่งเข้าหากล้องบริษัท <laughs> คราวหน้าจะไม่เป็นเจ้าของกล้องนะครับโอเคก็สวัสดีครั้งนึงครับผมไกด์หนุ่ยนะครับก็ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของบริษัททัวร์นะครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของบริษัททัวร์นะ <laughs> โทษขออภัยปัจจุบันเป็นผู้จัดการของบริษัททัวร์ที่ใหญ่มากในเมืองไทยนะครับก็ถ้าใครเห็นช้างเขียวๆวิ่งทั่วทั้งกรุงเทพพัทยานะฮะอันนี้ก็เป็นบริษัทที่ผมเป็นผู้จัดการอยู่แต่ผมอยู่ในส่วนของทางพัทยานะครับก็ ในส่วนของที่เป็นผู้จัดการนะครับก็เมื่อก่อนก็เป็นไกด์เนาะจริงๆอยากจะเล่าโปรไฟล์มากกว่านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเผื่อจะให้ทุกคนได้ซึมซับกับแผนการตลาดซะดีกว่าแต่มีเรื่องอื่นเดี๋ยว เรื่องการเป็นไกด์เนี่ยเดี๋ยวผมมาคุยกันนอกรอบก็ได้ถ้าใครสนใจจะเป็นไกด์สนใจอยากจะอยู่ในวงการธุรกิจท่องเที่ยวนะครับก็ ส่วนตัวผมเองนะครับก็เป็นผู้จัดการเนี่ยรายได้ต่อเดือนก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนี่เฉพาะเงินเดือนนะครับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นค่าบริหารผมก็จะอยู่ที่หัวละ30 บาทที่ลูกทัวร์ที่เข้าที่พัทยาในการบริหารตรงนั้นซึ่ง ตกแล้วเดือนหนึ่งประมาณ 1-3 แสนบาทนะครับนั่นเป็นรายได้ปัจจุบันที่ผมได้รับอยู่นะครับจากบริษัททัวร์แต่ ทราบไหมครับว่า ผมคิดว่ามันมั่นคงมากๆเลยเนาะก็มีซื้อสวนซื้ออะไรพออย่างพอตอนการเมืองออกมาล่าสุดครับ ก็ทุกอย่างเริ่ม down ลง down ลง down ลงจากรายได้ที่เคยรับเดือนละ 2-3 แสนคิดว่าชีวิต happy มากๆนะครับใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะครับก็พอมัน down ลง down ลงจนค่าคอมมิชชั่นมันไม่เหลืออยู่แล้วครับแล้วก็ต้องมานั่งกังวลว่าแล้วเงินเดือนเราเขาจะจ่ายอีกไหมเขาจะจ้างอีกไหมทุกวันเป็นเรื่องเครียดครับแล้วก็คิดกังวลอยู่อย่างเดียวเลยว่าเอ๊ะ เขาจะจ่ายเงินเดือนเราไหมอ่ะในเมื่อสถานการณ์นี้จนมาถึงปฏิวัติครับพอตอนปฏิวัตินี่ย่ำแย่มากแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงตัวเรายังขนาดนี้แล้วเจ้าของบริษัทล่ะครับ เรือใหญ่เจอคลื่นใหญ่ใช่ไหมครับเรือเล็กเจอคลื่นเล็กผมก็เข้าใจสัจธรรมข้อนี้ดีก็เลย คิดครับคิดว่าจะทำยังไงให้เราจะหาในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยก็เลยคิดสร้างแฟนเพจขึ้นมาชื่อว่ากินเที่ยวสุขใจกับไกด์หนุ่ยนะครับก็เปิดมาอาทิตย์หนึ่งก็เราคิดว่าเอางี้ละเราคงไม่มั่นคงแล้วล่ะเราก็ไปเที่ยวดีกว่าเราอาจจะไปรีวิวโรงแรมไปรีวิวร้านอาหารที่มันอร่อยๆแล้วอาจจะขอค่าโฆษณาเขาสักเดือนละสัก500บอกเนี่ยไอ้มีคนติดตามเราขนาดนี้นะอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นจุดให้ผมมาท่องโลกออนไลน์ พอท่องไปท่องมาผมก็หาข้อมูลเพื่อจะมาสร้างเพจของผมสร้างก็หาอะไรเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับก็จนมาเจอเนี่ยครับสวัสดีค่ะเพื่อนๆโซดานะคะ โซดาเที่ยวอีกแล้วค่ะก็จะมีคุณดาวอีกคนหนึ่งผมก็เอ๊ะนี่มันซีดีอะไรอ่ะ นี่มันเราก็เลยกดไล่เลยอะไรมาเที่ยวกับดีมทริปค่ะอะไรคือดีมทริปเราจด เราก็หาข้อมูลด้วยจนเจอบริษัท Worldventures จนเจอทริปท่องเที่ยวดีมทริปต่างๆเชื่อไหมครับผมใช้เวลาศึกษาดูหนึ่งคืนอะทั้งคืนนะผมตื่นเต้นผมนอนไม่หลับเลยอะ ผมนอนไม่หลับเลยจริงๆนะจน ในทุกดีมทริปยิ่งดูไปยิ่งดูอะไรค้นคว้าหาของคุณโซดาเข้าไปผมยิ่งนอนไม่หลับจนผมเต้นจนแฟนผมก็ถามว่าเป็นอะไรไปเธอเป็นอะไรเนี่ยบอกอุ้ยเฮ้ยเราเจออะไรที่มันสุดยอดแล้วอ่ะเราก็ตอนนั้นมันก็ดึกแล้วตีหนึ่งฮะก็เลยเอ๊ะ เกรงใจไม่รู้คุณโซดาเขานอนหรือยังนะฮะเราก็แกะเมมเบอร์ปั๊บเราแกล้งไลน์พี่นอนนะครับยังค่ะ <laughs> โอ้พี่ ผมดูวิดีโอพี่แล้วนะคะดูวิดีโอแล้วนะครับแกบอกว่าอ๋อคุณเอกคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สุดยอดมากเลยค่ะถ้าคุณเอกได้เข้ามาในช่วงนี้นะคะแล้วพี่เนี่ย มีความรู้เรื่องแผน binary ดีมาก <laughs> ผมโอเคครับพี่แล้วก็ สมัครเลยนะคะส่งมาเลยนะปิดเลยคุยกันแค่นี้จริงๆ <laughs> สมัครเลยผมก็เอาข้อมูลบัตรเครดิตให้พี่แกไปเลยนะครับแล้วก็ตัดสินใจสมัครร่วมธุรกิจมาเมื่อ4 เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ พอได้ไปงานโมเมนตัมล่าสุดนะครับผมก็เลยยิ่งเข้ามาศึกษาที่นี่ผมมานั่งเรียนที่นี่นะครับผมก็คิดว่ายิ่งเรียนที่นี่ยิ่งได้ความรู้แล้วก็มาทำรายได้ได้มากด้วยนะฮะก็ทำให้เราคิดว่าตอนเราเรียนไกด์ยากกว่านี้ฮะตอนเรียนไกด์เนี่ยภาษาอังกฤษที่ได้มาตั้งแต่ปริญญาตรีเนี่ยช่วยไม่ได้เลยเพราะว่าภาษาศัพท์ภาษาไกด์เนี่ยในภาษาอังกฤษก็จะยากมากเรายกตัวอย่างครับว่า ช่อฟ้าใบละกาหางหงส์เนี่ยเรารู้จักมันไหมฮะ แต่ผมต้องพากเป็นภาษาอังกฤษฮะโอ้โหมันยากมาก พระพุทธรูปรู้ไหมครับมันปางสมาธิปางนั่งยังไงแค่ภาษาไทยเรายังไม่รู้เลย <laughs> โค pointed nose flame light halo เรายังไม่รู้ซึ่งมันยากแต่ว่า <laughs> ตรงนั้นนะครับตอนสอบเนี่ยเครียดแทบจะตาออกเป็นควันออกมาเลยนะเพราะมันเครียดมากจริงๆเพราะว่าค่าคอร์สเราสูงด้วยไง ค่าคอร์สเรา 39,000 บาทครับในยุคนั้น หมดทั้งค่าเล่าค่าเรียนเหยียบแสนแต่ผมรู้ผลลัพธ์ไงฮะผมรู้ผลลัพธ์ว่าการเป็นไกด์เนี่ยมันมีรายได้สูง แล้วมันก็เป็นมีอาชีพได้ด้วยนะฮะผมจบมาผม จบมัคคุเทศก์มาเดือนเดียวผมก็เอารายได้คืนมาได้แล้วนะฮะเหมือนกันนะเหมือนผมมาเจอธุรกิจนี้เหมือนกันผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ฮะมีวิสัยทัศน์ นะครับผมก็เป็นคนมีวิสัยทัศน์เหมือนกันผมก็เลยเอาตัวเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาศึกษานะครับแล้ววันนี้ครับผมก็ตัด ขอเล่านิดนึงอีกนิดนึงตัดสินใจตอนไปงานที่อวิวครับผมตัดสินใจลาออกจากบริษัทเลยนะครับก็ประกาศกับทุกคนที่นี่ผมลาออกบริษัทแล้วแต่ ตอนนี้เขาไม่ให้ออกครับ <laughs> เขาไม่ให้ออก นะครับเขายังไม่ให้ออกก็แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับผมก็เลยมีข้อต่อรองว่าต่อไปเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นเวลาของผมที่ผมจะทุ่มเทให้กับ Worldventures ครับและผมก็ตัดสินใจแล้วครับว่าผมจะสร้าง Passive แล้วก็จะมีรายได้เดือนละล้านหนึ่งขึ้นไปที่นี่แน่นอนครับ